Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้นะครับ เราก็ กลับมาแล้วนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระป๋ออยู่นะครับ หายไปพักหนึ่งนะครับ คือติดภารกิจท่องเที่ยวกันนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลามาลงนะครับ ก็แนวรถกระป๋อช่วงนี้ก็หายากนะ ไม่ค่อยมีใครเอามาลงกันสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า รถปกติกันก็ ส่วนใหญ่ช่วงนี้คือทำแล้วก็เก็บกันแล้วครับนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะเอาออกมาขายกันเยอะเลยทีเดียวครับ มาดูรถวันนี้นะครับรถวันนี้ก็เป็นเจ้า Daihatsu S40 นะครับนะของดีพิมพ์นิยมนะแต่คันนี้ ดูจากมาตาสัญลักษณ์แล้วน่าจะเป็นรถป้ายเหลืองนะครับ น่าจะเป็นรถป้ายเหลืองมาก่อนนะก็ ผมไม่แน่ใจว่า เขาถอดหรือยังนะหรือว่า ยังใช้งานอยู่นะแต่เจ้าของลงไว้ว่ามีเล่มทะเบียนนะครับ มีเล่มทะเบียน ก็ถ้า ใครอยากจะเอาไว้ใช้ตามสวนตามไร่ตามแบบ หน่วยงาน ที่ไม่ได้วิ่งตามท้องถนนทั่วไปอะไรก็คงไม่มีปัญหานะ ก็ราคาก็ผู้ขายตั้งไว้ 89,000 บาท 89,000 บาทนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเอาไว้วิ่งตามท้องถนนปกติทั่วไปนี่ ก็ลอง สอบถามไปยังเจ้าของรถดูก่อนนะครับว่า ทะเบียนที่เขาว่ามีเนี่ยคือ เป็นลักษณะไหนนะ อันนี้เขาไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ไงแต่ผมเจอก็เอามาชี้เป้าก่อนเพราะว่าเผื่อใครนี่จะเอาไว้ใช้งานปกติแบบ เอาไว้ใช้งานจริงๆอ่ะไม่ได้เอาวิ่งท้องถนนนะเอาไว้วิ่งขนปาล์มขน อาหารสัตว์ ตามบ้านนอกอ่ะนะก็ มาชี้เป้ากันก่อนแต่ถ้าเกิดใคร ตั้งใจจะเอาไปวิ่ง ตามท้องถนน แบบ ปกติทั่วไปนี่ก็ต้องลองสอบถามรายละเอียดไปยังเจ้าของรถดูก่อนนะครับ ก็ติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ติดต่อไปได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงเลยครับ 89,000 บาทนะก็ราคาก็ ถือว่า กลางๆนะ ถ้าเขายืนยันมาว่า มีเล่มทะเบียนเป็นป้ายเขียวหรือว่าป้ายเหลืองอะไรเงี้ยก็จะฟันธงได้ง่ายหน่อยแต่อันนี้เขาไม่ได้ลงมานะครับก็ต้องไปสอบถามกันเอานะครับ มาดูรายละเอียดรถนะครับ คันนี้ ช่วงล่างเบรกระบบไฟฟ้า นี้ทำมาใหม่แล้วนะครับ ขับได้ครับ ล้อแม็กขอบ10 นิ้วนะครับ แล้วก็ ยางสภาพยังดีครับ โหลดหน้ามาแล้วครับ นี่คือประมาณว่าจัดส่งมาแล้วครับสวยกำลังดีครับไม่ติดนะคอนโซลพวงมาลัยเดิมครับ ราคานี้ผู้ขายบอกว่าไม่ลดแล้วนะครับนะ 89,000 บาทใครสนใจยังไงก็ลองติดต่อไปนะครับ สำหรับเจ้ารถกระป๊อคันนี้ Daihatsu S40 ครับผม ลองเข้าไปลองขับลองเทสดูก่อนครับนะเบอร์โทรคืออยู่ในลิงก์ด้านล่างเลย รายละเอียดยังไงก็ทักไปแล้วกันครับผมมีก็รีบเอาชี้เป้ากันก่อนครับเพราะว่าแต่ละคนนี่ก็ได้รถไปก็จุดประสงค์ต่างกันแหละครับนะ ต่างกันก็ลองไปชั่งใจกันเอาดูครับ โอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ